เทใส่กันค่ะ โอ้เบิดบ่เนาะตาหน่อยๆนี่เนาะ โอ้ล้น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 เอาเหลือถุงกับโบเป็นหนังค่ะ เอาเหลือหลายบ่ บ่ต้องเทเบิด อู้พุ่นนะคะพี่น้องเหลือถุงพร้อมแล้วค่ะปื๊ดของบ่าวอิดดำปีปีค่ะหมานค่ะค่ะ ปาดเบิ่งอันนี้ค่ะ โอ้พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ โอ้พุ่นนะค่ะ เพีย โอ้พุ่นนะ อลังการอีหลีค่ะพี่น้อง โอ้ พุ่นนะ ปื๊ดจริงโถ โอ้ค่ะ พออีกแล้วแบบนี้เสีย เพี้ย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  โอ้โห เป็นกองเลยเนาะค่ะเป็นกองเป็นกำเลย นี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้อง เอาเมื่อนี้กับพามาเลาะโคกหาเก็บเห็ดเผาะคือเก่าละค่ะเบิ่งบรรยากาศค่ะ หมอกโล่งค่ะพี่น้องเทิงฝนโปรยๆจักหน่อย ไปค่ะไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะว่าถ้าสิมีความหมายมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนี่ยหน่อยหลายซ้ำใดเนาะค่ะเมื่อวานมาแป๊บเดียวก็ได้เป็นโลอยู่เนาะค่ะมาลุ้นกันค่ะเมื่อนี้ก็มาโคกเก่าเนาะค่ะโคกโค้งสี่สิบสี่บ้านสาวแพรวนี่แหล้วเนาะค่ะ พุ่นละค่ะข้างในเนาะค่ะไปค่ะ เอานี่เนาะค่ะพี่น้องผู้ร่วมเดินทางเฮามื้อนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
มากับบ่าวอีดเนาะค่ะ
โอ้ยมากับผู้อื่นก็ร้องเลย
พุ่นละ <laughs> ก็มาได้ผู้เดียวนี่ละไปค่ะพี่น้องพุ่นหางเทิงค่ะ พอแล้วค่ะพี่น้อง มึงนี่ค่ะ เพิ่นเคลียร์ไว้ให้เนาะ นี่ค่ะ สามดอกแรกแหกหมานในคลิปเนาะค่ะแต่ได้มาดอกหนึงแล้วค่ะมันเป็นไข่ลอยซุ่มนะ บ่ได้ทายให้เบิ่ง ซุ่มนั้นว่าสั่นไข่เดียวนะคะบ่หลายดอก <laughs> เนี่ย ไข่เดียวนี่ค่ะกับไข่จักจั่นไข่หนึ่งค่ะ ปล่อยแล้วค่ะ ใส่ละ โอ้นี่ดิ ปล่อยแล้วค่ะ พี่ค่ะ เห็ดหัวโลนนะคะ หรือว่าไข่ลอยค่ะพี่น้อง เพียอีก พี่ค่ะ ไข่บักไงเลยค่ะ โอ้นี่อีก เบิดแต่ราคาบัดทีนี้ ค่ะไข่บักไงเลย อืมเพียอีกสองไข่ โอ้เบิ่งค่ะ แม่นบ่นี่ อืม พี่ค่ะ เพีย อืม สอนแท้ค่ะเห็ดมาเด้อค่ะพี่น้องมาเก็บน้ำกันค่ะ โอ้ยเบิ่งนี่ค่ะเบิ่งนี่เบิ่งอันนี้ พุ่นน่ะไข่บักงี้นึง อืม เบิ่งค่ะเบิ่ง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 บ่ทันได้เคลียร์เลยค่ะพี่น้อง เนี่ย ฝนตกใส่ ปื๊ดพุ่นน่ะ อ่อนดีเด้อค่ะนี่บ่แก่เนาะ อืม อืม เคลียร์ก่อนบันเคลียร์ก่อน โอ้ย เอ้าห้ามเคลียร์แล้วมันคือบ่มี ฝนตกใส่ถือเบิดนะคะ ปื๊ดพี่ค่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ไข่ลอยค่ะ พี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะค่ะพุ่นน่ะ โอ้ยงามๆเลยค่ะ ไข่บักไง เก็บก่อนมันสิเคลียร์ ไข่แฟบ กองกันอีหลีนะคะ แตกซ้ำป๊าดอ่อนๆด้วยค่ะ มันอยู่ในหากใหม่ เบิ่งมือดู นี่บ่ บ่มีสับมีแต่ไข่ลอยเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย อยู่เป็นปุ่มเนาะค่ะ โอ้ยเบิ่งค่ะ มึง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  มีแต่ไข่ใหญ่ๆ โอ้ย เพีย พี่อีกค่ะ ไข่บักใหญ่บักขาวเลยปาดติงโถไข่นี่ไหมพูดอ่ะ ปื๊ดพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ค่ะมูนมูมีดดิ อืม แต่ละไข่ โอ้บ่ถือกระตา โอ้ยมึงนี่ก็เต็มเลยค่ะเบิ่งนี่ พูดน่ะ โอ้พี่อีกไข่หนึ่ง โอ้สอง พี่บอกให้เคลียร์นะคะพี่น้องไปค่ะ โอ้ย ตาสอน เนี่ยปุ่นนะปุ่นนะ สองไข่ นี่ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดตัวบ่ถึกพี่น้องค่ะ เอ้ย พี่อีกค่ะพี่อีกพี่อีก เดี๋ยวเคลียร์เหมือนก้อนปูนไข่นึงค่ะ เดี๋ยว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  โอ้ย เนี่ย มีอีกบ่นี่ นี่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  นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ยแล้วค่ะที่หุ้มเดียวกันนี่แหละค่ะบ่ไกลกันเนาะค่ะเนาะ สวนแท้เห็ดมือนี่ ถือฝน เปิดไปจังไรกับพ่อค่ะมือเนี่ยพูดอะป๊าดไข่นี่ไหม พูดนะ โอ้ยติดกันแต่ว่าเป็นอัน คล้ายๆเป็นสองอันแต่ว่ามันเป็นอันเดียวค่ะ ไข่เดียว มันเป็นแฝดเป็นแฝดแฝดติดติดกันค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ โอ้ย เคลียร์ใบไม้ออกค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ม้วนค่ะเก็บเห็ดมือนี่โอ้เบิ่งแม่งกินค่ะอันนี้เอาไปได้ซ้ำ แม่งกินมัน เหลือแต่กาบ ย่างเก็บเลยค่ะมือนี่ย่างเก็บม้วนๆไปเลยบ่ต้องเคลียร์ปานใดเนาะค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งแม่งกินมึงยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะนะ เอาคือเก่าละ เอาไปคั่ว คั่วกระเสียบค่ะ เพีย อืมเอาไกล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  นี่ค่ะใส่ละ จ้ะ เห็นแต่ป้อมอแม่แม่น้อยออกมาหน่อยๆนะคะ ค่ะพอสังเกตดีๆก็ว่ามันแตะก้อนขี้หินค่ะพี่น้องเห็นไหม จุ่มนี่ไหมค่ะ คุณน่ะ เบิ่งค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เขี่ย เขี่ยอีก บ่ให้เคลียร์เลยค่ะ พี่อีกค่ะ มาเด้อค่ะ โอ้ยตาสวรรค์ค่ะค่ะ น่ะ โอ้ย ต้องง่อย ขอนใหม่เนาะค่ะ โอ้ยหน่อยมันลายอยู่แต่มันทันบีบค่ะพี่น้อง ลายตาเทียละ โอ้ย ปลาทิ้งโทไข่นี่ไหม ไงเลยค่ะ ปาดเบิ่งอันนี้ค่ะ โอ้ปูนาปูนาปูนา โอ้ปูนาค่ะ เพีย โอ้ปูนา อลังการอีหลีค่ะพี่น้อง ปูนาค่ะ เปิดเบิ่งดีๆดู ถ่ายเป็นรูปหน้าปกให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะ มาเก็บนกกันเลยค่ะ ปาด ปะติงโทติงโทติงโท นะคะกำหนึ่งกำบักใหญ่เลย นี่ค่ะ อีกค่ะ บุได้เคลียร์เลยค่ะพี่น้อง นี่ละคือเห็นนี่ละค่ะคนกะไล่หลายค่ะเพิ่นกำลังลังมาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะเบิ่ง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 พี่น้อง นี่ค่ะคนหลายหลายแต่ว่าเพิ่นก็ย่างไกล
โอ้ย แต่บ่าวอิ๊ดไม่ไกลอยู่
เนาะ บ่มีตาเนาะบ่าวอีด
โอ้
<laughs> พ่อน่ะมาเคลียร์น้ำเฮาเซ้ยค่ะ สายแย่งค่ะพี่น้องสายแย่ง ได้ของบ่าวอีดให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูได้หน่อยได้หลายคำใด
ประมาณ
โอ้
ใครเฮ็ดทัน
ใครเนี่ย ถึงนี่ ไปบ่มีแล้วเปิดเปิดตรงออกค่ะ พุ่นน่ะ ไข่ยังบ่ทันได้ใหญ่ ไข่น้อยๆขาวจั่วๆ พออีกแล้วค่ะ จุ่มใหญ่ๆเนี่ย นี่ โอ้ พุ่นน่ะ ปื๊ดติงโถ อีกไข่หนึ่ง บ่าวอีดพอแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยควันไป
ใส่
เจ้า เจ้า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 โอ้ย
<laughs> ป้าใส่ใส่ใส่ ใส่ฝ่าเด้อ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อืม
นี่ นี่นี่ตรงนั้น โอ้นี่คุณกับแม่น
ปาด
วนกันเลย
พี่ค่ะพี่น้องนี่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 
เก็บเก็บเก็บ
นี่นี่เอา
เก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บก้อนติเอา
อืม
เก็บก็เก็บ
ซาซาบ่ได้
ปาดจริงๆอุ้ยนะ โอ้โห พี่บ้าพ่อค้อนค่ะ เอาพี่ก็
เดี๋ยวเอาเก็บก่อนจะเคลียร์เนาะ
เออจังเชีย จริงโอ้ โอ้ยบอกดอกสัน
ไม่น้อยนะ
มันหน่อยอยู่ มันมาน้ำคลองน้ำ เนี่ย ไป
เก็บเอาละหมดแค่นี้ก่อนพี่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 โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ป้าดพี่พี่พี่ พี่ค่ะ ยังยังไม่ทันได้เคลียร์เนาะ
มันเคลียร์เดี๋ยวเขาเก็บเอาดอกร้อยมันก่อนเอาเอาหัวหล่นก่อน เก็บไปเก็บไป
นี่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 
เฮ้ย
อุ้ยตาย
เฮ้ย
นี่
ที่ตายได้ก่อน
เก็บเอา
ไปเคลียร์บ้างมัน
อืมนี่ค่ะอีกจุ่มหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้นี่นี่นี่บ่เห็นใบไม้ปก นี่ค่ะ เคลียร์เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เพียอีกจุ่มหนึ่ง นี่ไข่บักใหญ่เลยค่ะ กำหนึ่งพอดี เที่ยงแล้วค่ะ สิงโตวัดอาจารย์นกห้องแล้วพี่น้อง ถ้าห้องยามใดแสดงว่าเที่ยงเนาะค่ะ ว้าว เบิ่งค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ นะ โอ้ ค่ะ พออีกแล้วแบบนี้เสีย เพี้ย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  โอ้โห เป็นกองเลยเนาะค่ะเป็นกองเป็นกำเลย นี่ อืมตาสวรรค์ค่ะค่ะ จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วเนาะค่ะเอาเมื่อนี้สาวแพรวก็เอาความมันมาฝากพ่อแม่พี่น้องหลายเติบอยู่ค่ะเบิ่งกระต้าน้อยๆค่ะก็ได้กายเครื่องหลายอยู่นะคะเหลืออีกประมาณนิ้วสองนิ้วก็ เต็มตาหน่อยเฮานะคะมื้อนี้เห็ดผอมีแต่ไข่ใหญ่ๆงามๆอ่อนๆเลยนะคะพุ่นน่ะตาของบ่าวอีทผู้เดียวค่ะก็เกือบเต็มถุงแยงน้อยเนาะค่ะนี่ค่ะถุงแยงนี่ก็จะประมาณสองโลได้อยู่นะคะพี่น้องเนี่ยกระตาสาวแพรวก็อาจสิสองโลได้อยู่เพราะว่ามื้อนั้นลองสร้างเบิ่งถ้าเต็มกระตา คักๆนี่ก็อยู่ประมาณสองโลครึ่งถึงสามโลเนาะค่ะ เอานี่แหละค่ะขั้วหมาน้องห้ามือนี่เนาะค่ะเนาะหมานคักค่ะย่างไปจังใดกับพ่อเนาะค่ะเป็นกองเป็นกองอยู่เนาะพี่น้องเนาะอุ้ยอยากพองสีหลายๆมือเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แพรก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนั่นเลยเด้อค่ะขอบคุณค่ะ